เอาตัวเองให้รอดก่อน ขุมทรัพย์จากคุณยาย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกา จันทร์ขนนกยูง เอาตัวเองให้รอดก่อน ตัวเราก็เหมือนลูกไก่ยังไม่สามารถพูนปากเหยี่ยวปากกาไปได้หรอกพยายามเอาตัวเองให้รอดก่อนแล้วจึงคิดไปชักชวนคนอื่นและเป็นห่วงคนอื่น โปรดติดตามตอนต่อไป กดถูกใจให้เป็นกำลังใจ สาธุได้บุญ แชร์ต่อเป็นธรรมทานได้บุญมหาศาล ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ โรงเรียนเตรียมพุทธศาสตร์ สิริขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุ